สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกันต่อเนื่องนิดนึงนะครับสำหรับ เมษาหน้าร้อนนะครับโอเคคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ถ่ายไปก็คือเป็นการอัปเดตโชว์รูมที่เป็นรถครอบครัวนะครับไม่เป็นรถพวกรถVIP หรือรถ พวก Fortuner พวก PPV พวกเนี้ยพวก Fortuner พวก Everest พวก Mitsu Pajero อัปเดตไปแล้ว หลายคนบอกว่าเฮ้ยพวกรถเก๋งเล็ก หรือรถพวก SUV ขนาดเล็กขนาดกลางพวกเนี้ยมีหรือเปล่ามีหรือเปล่ารถครอบครัวที่มันราคาไม่ต้องแพงเหมือนกับพวก VIP ก็ได้ แต่พอใช้ได้หรือรถเก๋งที่เป็นรถยอดนิยมทั่วไปรถตลาดทั่วไปเนี่ยมีหรือเปล่า ฉะนั้นนะครับขออนุญาตมาพาชมนะครับพาชม หรือใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมพิเศษก็ค่อยแคปหน้าจอแล้วก็ add ไลน์มาคุยกันนะครับทักทายเข้ามาว่าอยากดูคันนี้อยากดูรีวิวคันนี้เพิ่มเติมนะครับผมก็จะให้ทีมงานรีวิวเพิ่มเติมให้หรือผม จะรีวิวเพิ่มเติมให้สำหรับคนที่มองหาอยู่นะครับโอเคสำหรับโซนทางนี้นะครับโซนทางนี้นะครับอย่างคันแรกที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ Toyota Innova นะครับ Toyota Innova นะครับก็ถือว่าเป็น รถครอบครัวจากค่าย Toyota อีกคันหนึ่งที่พอเป็นมือสองแล้วเนี่ยนะครับการใช้งานนี่เป็นรถอเนกประสงค์ที่ราคาไม่แรงมากนะครับคุณผู้ชมเป็นราคาไม่แรงมากเพราะว่าตัวนี้โอเคแหละพวก Innova พวก Avanza เป็นรถที่ผลิตและจำหน่ายและตีตลาดในอินโดนีเซียนะครับในอินโดนีเซียนะครับ ก็มาขายในไทยก็เป็นตัวที่นิยมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะมาขายในไทยตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 นะครับราคาอยู่ประมาณ 500,000 นะครับรถปีใหม่ๆเลยพวกปี 15-16 นะราคาก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมนะครับหรือแม้กระทั่งพวกรถ จากค่าย Honda นะครับจากค่าย Honda นะครับที่สามารถเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กได้นะครับอย่างพวก Honda BRV นะครับ BRV 7 ที่นั่งตัว SV นะครับตัว SV เนี่ยคือตัวท็อปสุดมันจะเป็น 7 ที่นั่งนะครับตัวนี้นะครับอย่างตัว BRV ก็ราคาอยู่ประมาณ 500,000 นะครับปีใหม่ๆเลยปีใหม่ไม่น้อยพวกปี 59 ปี 60 เนี่ยนะครับรถประมาณไม่เกิน 2-3 ปีนะครับหรือแม้กระทั่งตัว CRV ดีเซลนะครับ 1.6 ดีเซลนะครับ 1.6 ดีเซลเราก็มีจำหน่ายมีขายเหมือนกันนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับตรงรถใหม่รุ่นนี้แพงมากน่าจะประมาณเกือบ1,700,000นะคุณผู้ชมจำไม่ผิดนะครับพอเป็นมือ2เองโอเคละอยู่ประมาณสัก1.2 ล้าน 1.25 ล้านประมาณนี้นะครับหรือโอเคใครไม่ชอบที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอาจจะเป็นว่าเป็นมันใหม่เกินไปนะครับตัว 2.4 ลิตรนะตัว 2.4 ลิตรเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 EL นะปี 60 นะครับก็มีขายเหมือนกันนะราคาอยู่ประมาณล้านหนึ่งรุ่นนี้นะครับอยู่ประมาณล้านหนึ่งนะตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ตัว HRV นะครับ HRV ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากจากค่าย Honda สังเกตว่ารถเราจะเอารถที่มันขายง่ายๆเนี่ยมาขายนะครับผู้ชมไม่ว่าจะเป็น CRV HRV VRV นะครับนะมีให้เลือกครบคันเลยนะครับรถที่มันเป็นท็อปบนของแบรนด์ตลาดนะครับก็ มีขายนะครับราคาอยู่ประมาณ 700,000 บาทหรือแม้กระทั่งอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับแบรนด์รองนะครับสำหรับแบรนด์รองที่ราคา drop ลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าประโยชน์การใช้สอยต้องบอกว่า ขับดีมากนะสำหรับรถของเจ้า Ford EcoSport ตัวนี้นะครับนะอันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับแล้วราคาเนี่ยบอกว่าราคาเนี่ยคุ้มมากนะราคาอยู่ที่แค่390,000นะครับแล้วรถใหม่วิ่งน้อยมากนะแล้วรถปีใหม่ๆเลยนะรถปี15 16ก็ปีเท่าไหร่อ่ะปี58 59ประมาณเนี้ยนะครับนะปี58 59เนี่ย390,000คุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของ Ford EcoSport นะครับ ครับหรืออย่างพวกรถ ยอดนิยมนะครับรถที่ขายดีก็อย่างพวก City Car เนี่ยเราก็มีขายหรือรถพวกแฮชแบ็กยอดนิยมเราก็มีขายนะอย่างพวก City นะ Honda City นะเราก็ มีขายนะครับตัวเป็นตัวก่อนที่เปลี่ยนโฉมอ่ะ2019 ตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ 2020 ก็คือHonda City ออกตัวใหม่มาแล้วนะครับตัวนี้เราก็มีขายแล้วนะคุณผู้ชมนะครับปี 2019 ปี 62 เลยนะครับ 499,000 บาท Honda City 1.5S คันนี้นะครับนะแต่งให้เรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันนะครับโอเคแล้วก็พวกรถแฮชแบ็กยอดนิยมอย่างพวก Honda Jazz นะครับ Honda Jazz ตัวโฉมปี 57 58 เนี่ยนะคุณผู้ชมเรามีอยู่ประมาณสักกี่คันนะมีอยู่ประมาณ3คันนะครับมีอยู่ประมาณ3คันราคาอยู่ประมาณสัก 450,000 บาทนะครับคุณผู้ชม 459,000 บาทตัว 1.5 SV เป็นตัวสีเลมอนเลยสีเลมอนก็คือสีโมเดลของ Honda Jazz ตัวนี้เลยนะครับทำไมใครอยากเป็นเจ้าของเนี่ย Honda Jazz โฉมเนี่ยเรามีให้เลือกอยู่ประมาณ 3-4 คันนะคุณผู้ชมมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหรือใครไม่ชอบสีมันจี๊ดๆสีมันเจ็บๆหน่อยก็อย่างสีขาวเนี่ยคุณผู้ชมอย่างสีขาวเราก็มีนะครับสีขาวเราก็มีนะครับ มีให้เลือกอยู่2คันด้วยกันนะสำหรับคนที่มองหา Honda Jazz นะครับตัวนี้รถแฮชแบ็กที่เขาเรียกว่าในตลาดในวงการรถเนี่ยขายได้ทุก gen เลยนะครับตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวปัจจุบันใน Honda Jazz ก็ตอบโจทย์ของสไตล์วัยรุ่นตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองนะครับเพราะว่ามันขับคล่องตัวและหาที่จอดได้ง่ายเพราะท้ายมันตัดนะครับ หรืออย่างพวกรถซีดานสุดหรูนะครับ อย่างพวกHonda Accord นะอย่างพวก Honda Accord เนี่ยเราก็มีนะครับ Honda Accord หรือแม้กระทั่ง Toyota Camry นะคุณผู้ชมเราก็มีนะครับเอามาจอดคู่กันเลยนะครับเอามาจอดคู่กันเลยแล้วก็เป็นรถผู้บริหารนะคุณผู้ชมต้องเอามาแบบวัดกันเลยว่าหลายคนผมจอด Camry แล้วก็อยากดู Accord มี Accord ก็อยากดู Camry ฉะนั้นนะครับจบเลยนะครับปัญหานี้จบไปเลยเอามาจอดคู่กันเลยนะครับแล้วก็ราคาก็พอๆกันนะครับฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมถ้าใครที่จะมองหา รถทุกรูปแบบแบบไหนที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สามารถที่จะตอบโจทย์ท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนเพราะว่าเรามีให้เลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไขจริงๆนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตโซนที่เป็นรถ เขาเรียกว่าอะไร รถพวกSUV หรือรถพวกรถเก๋งขนาดเล็กขนาดกลางพวกนี้หรือขนาดใหญ่นะครับฉะนั้นที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับฝากคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งถ้าใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะครับอยากฟังรีวิวคันไหนสนใจคันไหนแคปหน้าจอหรือทักทายเข้ามาคุยกัน add ไลน์มาคุยกันหรือคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ทีมงานมงคลเซ็นเตอร์ให้ทีมงานสอศักดาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ